เสร็จครับ วันนี้เราจะมาปลูก ทานตะวัน เริ่มปลูกวันแรกนะครับ เราก็จะทำการปลูกไปเลยนะครับ
จากนั้นเราก็หยอดไปเรื่อยๆนะครับ หลุมละหนึ่งเม็ด ทำการจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็เอาดินกลบ จิ้มไปทีละหลุม จิ้มทีละหลุมนะครับ เสร็จแล้วก็มาต่อที่แถวที่สองนะครับ จิ้มไปเลย ชืบ นี่ เพื่อเป็นการเสร็จไวๆนะครับ เราก็วางแล้วก็ จิ้มไป แบบนี้รัวๆก็ได้นะครับ จิ้มจิ้มเข้าไปครับ จิ้ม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  จิ้มไปเรื่อยๆนะครับ จิ้มเข้าไปครับ จิ้ม เกือบจะเสร็จแล้วครับ เกือบจะเสร็จแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าทำการจิ้มเสร็จนะครับ แล้วก็รอการเติบโตครับ ผ่านไป สิบ วัน และ สิบเจ็ด วันนะครับ น้องทานตะวันของเราก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เราก็ยังรอเฝ้าติดตามนะครับ ผ่านไปอีก ยี่สิบสี่ วัน น้องก็โตแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อมาครับ ครบ สามสิบ วัน เราก็ทำการ ย้ายเอาไปปลูกนะครับ แต่แค่นี้ <laughs> ไปปลูกกันเลยนะครับ หลังจากทำการปลูก แล้วย้ายมา ตอนนี้น้องได้อายุ สี่สิบสี่ วันนะครับ นี่ น้องก็เริ่มจะเติบโตแล้วนะครับ ตอนนี้ ผ่านไปอีก หกสิบ วันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ขยาย ใบ สูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตรได้นะครับ วันที่ เจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้ ออกดอกมาหนึ่งต้นแล้ว แล้ว ก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันที่ แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ออกดอกกันแล้วนะครับ ทานตะวัน ของเรา ตอนนี้ เจ้าตรงกลางนี้สวยมากเลยนะครับ บานแล้ว ตัวนี้กำลังจะบานนะครับ ส่วนอีกตัวนี้ก็ เหี่ยวเริ่มเหี่ยวละ ทานตะวันของเราครับ ต่อมาครับ แปดสิบสอง วันบานครบหมดแล้วนะครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ดอกทานตะวันของเรา ก็ได้บานครบหมดแล้ว สวยมากเลยนะครับ ทานตะวัน และพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ